This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
อันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องโรคท็อกโซพลาสโมซิส ประเทศที่เลี้ยงแมวส่วนใหญ่เนี่ยยุโรปเนี่ยระบาดเยอะนะครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามในภูมิคุ้มกันของคนเนี่ยลดต่ำลง อย่างเช่นในคนที่ใช้ยารักษาโรคมะเร็ง หรือคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ หรือเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องมาแต่กำเนิด พวกนี้จะเป็นพวกที่แสดงอาการของโรคได้อย่างรุนแรง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดอาการแท้ง ถ้าคลอดออกมาก็จะเป็นลักษณะของเด็กหัวโต เป็นเชื้อที่มันปรับตัวให้เข้ากับ host ได้ดีมากที่สุด เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่มียารักษา ไม่มีวัคซีน มันเกิดขึ้นในสัตว์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด แมวหรือสัตว์ตระกูลแมวเนี่ย เสือแมวพวกนี้ติดเชื้อพวกนี้ pattern เดียวกันเลย
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศ์สถิตพรค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะมาฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคที่ไม่แสดงอาการในสัตว์ แต่ว่าสามารถส่งต่อสู่คนได้นะคะ เราสามารถติดเชื้อจากสัตว์ได้ เอ๊ะ จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราต้องระวังยังไง คุยกับศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์สถาพร จิตตปาลพงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า โอ้ยอันนี้น่ากังวลจังเลย สัตว์ที่มีโรคอยู่นะคะ หรือได้รับเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อ่า ส่งต่อมาสู่คน สัตว์ประเภทอะไรบ้างคะอาจารย์ หรือว่ามันมีโรคอะไรบ้างที่เราต้องแบบระมัดระวังอะค่ะ
คือความจริงเนี่ยโรคสัตว์สู่คนเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีคนศึกษามาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า
อืม
มันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ ที่ที่เราพบว่ามันทำให้เกิดความสำคัญทางด้าน Public Health นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโรคส่วนใหญ่ที่พบในคนเนี่ยเป็นโรคสัตว์สู่คนซะเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่บางครั้งอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจวิธีการนะครับ การดูแลเรื่องสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามทำให้เกิดการนำโรคต่างๆเข้ามาสู่คนได้ง่ายนะครับ
อืม
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นอะไรที่มันอยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดวันๆเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ได้เพื่อแค่เป็นเพื่อนเฉยๆ บางครั้งเนี่ยเราเลี้ยงเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของของชีวิตเราไปแล้วบางอย่างนะครับ
อ่า
เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นส่วนที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็มีโรคที่ที่ เอ่อมีโอกาสจะผ่านจากสัตว์มาสู่คนได้ในหลายๆปัจจัยนะครับ
ค่ะ
เอ่อมันมันก็มีตัวหลักๆอยู่ จริงๆแล้วถ้าโรคที่ไม่เกิดอาการหรือโรคในสัตว์แล้วทำให้เกิดโรคในคนเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ถ้าพูดถึง
อืม
เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะเห็นง่ายถ้าเกิดมันเกิดโรคในสัตว์ก่อน แล้วคนไปติดนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้จะเห็นได้ง่ายแล้วเราก็ระวังได้แต่กรณีที่ที่เราระวังไม่ได้เพราะว่าบางครั้งตัวสัตว์เองนี่ก็ไม่ได้มีอะไรบอกเหตุให้รู้ว่า
อา
เอ๊ะฉันมีอะไรผิดปกตินะเธอต้องระวังฉันนะทุกอย่างทำตัวเหมือนเดิมชิวๆอยู่กับคน
อืม
มันก็เลยทำให้ความระวังตัวของเราเนี่ยลดน้อยลงไป
ก็จะมีประเภทไหนบ้างคะอาจารย์ เพราะว่าพอมันบอกว่า อ่ะ ถ้าสัตว์แสดงออกซึ่งโรคเนี่ย เรายังระวังได้ แต่พอเขาไม่แสดงออกนี่สิ
ใช่ครับ
เออ มันก็ยิ่งต้องกังวลเข้าไปอีก เพราะแบบ อ่ะ แต่บางทีเราเลี้ยงมาเราอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เคยเป็นอะไรนะ แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรที่อยู่ในเราไปแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องโรคท็อกโซพลาสโมซิสนะครับอันนี้เป็นโรคในแมว ซึ่งความจริงอันนี้เป็นโรคที่มีคนศึกษาเยอะมากนะครับแล้วก็ระบาดทั่วโลกนะมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
อืม
ประเทศที่เลี้ยงแมวส่วนใหญ่เนี่ยยุโรปเนี่ยระบาดเยอะนะครับมีการศึกษาวิจัยเยอะแยะไปหมดเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันแพร่กระจายตัวยังไงนะครับทุกคนก็รู้หมด
ค่ะ ค่ะ
life cycle จะเป็นยังไงทุกคนรู้หมดแต่มันก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคในคนเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าอาจจะเรื่องมาจาก habit หรือวิธีการหรือพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยทั้งคนและสัตว์นะครับ
ค่ะ
ทำให้โรคพวกนี้ยังอยู่กับเราแล้วก็เชื้อชนิดนี้เป็นเชื้อที่รักษาไม่ได้เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าเราคิดว่าถ้ามีเชื้อไปรักษาก็หายแต่ไม่ใช่ อันนี้ติดแล้วติดเลยนะครับมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
ติดในสัตว์ก็แบบเดียวกันก็มีโอกาสที่จะอยู่กับสัตว์ตัวนั้นไปตลอดชีวิตอันนี้
อืม อืม
มีตัวที่กำหนด สภาวะของโรคคือระบบภูมิคุ้มกัน นะครับเมื่อไหร่ก็ตามในภูมิคุ้มกันของคนเนี่ยลดต่ำลงอย่างเช่นในคนที่ใช้ยารักษาโรคมะเร็งนะก็จะมียากดภูมิหรือคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องมาแต่กำเนิด
อืม ค่ะ
พวกนี้จะเป็นพวกที่แสดงอาการของโรค ได้อย่างรุนแรง นะครับ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสที่จะติด เชื้อท็อกโซพลาสมาและทำให้เกิดอาการแท้ง
ค่ะ
หรือถ้าคลอดออกมาก็จะเป็นลักษณะของเด็กหัวโตนะครับที่เรียกหัวบาดอะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นโรคหนึ่งที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันกับผู้หญิงตั้งท้องก็คือห้ามสัมผัสโดยตรงกับพวก กระบะ ทรายแมวที่แมวถ่ายอุจจาระอยู่นะครับเพื่อป้องกันการได้รับเชื้อ
สายแมว อืม
นะครับถ้าจะถ้าจะเลี้ยงแมวก็เลี้ยงได้แต่เราต้องให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงๆก็คืออย่างเช่นแมวเลี้ยงในระบบปิด
ค่ะ
ไม่ได้สัมผัสอย่างอื่นเลยนะไม่มีโอกาสที่จะไปเจอหนูไม่ได้ไปกินเนื้อสดไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ
อืม อ๋อ
มันก็สามารถจะยืนยันได้ว่าแมวเนี่ยปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นระบบปิด แต่ถ้าแมวที่อยู่ในระบบเปิดอันนี้ความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าเราไม่รู้พฤติกรรมเขาว่าเขาจะไปล่าตอนไหนอาจจะไปล่าหนูนะครับในหนูที่มีเชื้ออยู่กินเข้าไปเขาก็ติดเชื้อกลับมา
อืม ค่ะ
ทีนี้ แมวเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเป็น host โดยสมบูรณ์ก็คือเขาสามารถที่จะสร้าง oocyst หรือไข่ของมันเนี่ย ในช่วงเวลาสามอาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นแสนใบนะครับมันจะปล่อยไข่อยู่แค่
อุ๊ย ค่ะ
สองสาม อาทิตย์เท่านั้นเอง หลังจากนั้นปั๊บมันก็จะ จบเพราะภูมิคุ้มกันของแมวเองก็จะโปรเทคตัวแมว เพราะนั้นเขาก็จะไม่มีอาการเลยเลย
อ๋อ ค่ะ
นะเขาไม่มีอาการเลยเลยแล้วเขาก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆได้โดยที่เราก็สังเกตไม่ออก
อา
เพราะอาการที่ไม่มีแสดงอะไรออกเนี่ยเจ้าของก็จะไม่เห็นเพราะว่าช่วง
อืม
สองสาม ที่เขาปล่อยไข่เนี่ยอาจจะมีการท้องเสียมีอะไรซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นท้องเสียจากอะไร
อืม
กรณีที่เขาได้รับเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราคิดว่ามันตัดวงจรตรงไหนได้ไปเนี่ยเราก็สามารถจะป้องกันตัวเราเองได้อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเราจะเอาแมวมาเลี้ยงเนี่ยจะต้องเป็นแมวที่มีประวัติอย่างเช่นเราเอาลูกแมวมาเลี้ยงมาจากคอกที่เออปลอดภัยและไว้ใจได้เลยพวกนี้ที่เราเอามาเลี้ยงแบบปิดตั้งแต่เกิด
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วเราก็เลี้ยงจนโตอยู่เป็นเพื่อนเรากินอาหารเม็ดเอออยู่กับเราไม่ได้ปล่อยไปไหน
ค่ะ
เออถ้าอย่างเงี้ยความเสี่ยงจะต่ำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำให้เกิดสภาพเป็นการเลี้ยงแบบเปิดนะครับแล้วแมวออกนอกบ้านได้
ค่ะ
แล้วเขาไปไปกลับเข้ามาโดยที่เราก็รู้เห็นอยู่ว่าเขาไปข้างนอกแล้วกลับมานะครับบางครั้งอาจจะมีแผลกันมาด้วยเพราะไปไฟกันมาอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังหรือการไป adopt แมวที่ไม่รู้ประวัติแล้วเอาเข้ามาเลี้ยงในบ้าน
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นตัวนำเชื้ออันนี้เข้ามาอยู่ในบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเรื่องที่คนที่เลี้ยงแมวจะต้องให้ความสำคัญนะครับ
อืม ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการนำเข้าแมวจากต่างประเทศมาเลี้ยงกันเยอะเหมือนกันนะคะเออสายพันธุ์ต่างประเทศเออใช่
ใช่ครับพวกสายพันธุ์ดีๆพวกนี้ส่วนใหญ่ครับ
แล้วไม่ใช่ถูก ๆ นะคะ แพงด้วย ค่ะ แล้วก็ต้องดูนะว่ามันจะมาพร้อมกับโรคหรือเปล่า
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราได้แมวมาใหม่
ใช่ครับ
ๆ อย่างเงี้ย เราไปให้สัตวแพทย์ตรวจดู หรืออะไรอย่างงี้ จะเจอไหมคะ?
คือความจริงเนี่ยถ้าเราตรวจอุจจาระถ้าจะดูหาโอซีสของแมวช่วงที่เขาเขาติดเชื้อใหม่ๆเนี่ยการตรวจจะไม่เจอถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขาปล่อย
อ๋อ
คืออย่างที่บอกคือแมวเขาจะปล่อยโอซีสมาในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นเองแล้วก็เขาก็จะหยุดโดยภูมิคุ้มกันเขาเอง
ค่ะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรวจภายหลังก็อาจจะไม่เจอเพราะฉะนั้นการตรวจอุจจาระแมวทุกตัวแล้วบอกว่าไม่มีแล้วเป็น negative ก็ยังไม่ใช่
ค่ะ
อาจจะต้องตรวจทางด้านซีโรอาจจะต้องเจาะเลือดไปลองดูว่าเขามีภูมิคุ้มกันขึ้นไหมต่อเชื้อเนี่ยอันตรวจซีโรทำได้ฮะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าเราต้องคอมเมนต์ไปกับหมอโดยตรงให้เขาตรวจเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทุกที่ที่จะรับตรวจได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องระบุว่าถ้าเราอยากจะทำให้มันคลีนหมด เราก็ไปหาคุณหมอเลยให้เจาะเลือดหมดแล้วลองส่งดูบอกเน้นว่าจะตรวจท็อกโซเนี่ย
ค่ะ
เพราะเราบอกว่าเน้นว่าที่บ้านอาจจะมีคนแก่มีผู้ป่วยมีอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อคนเหล่านั้น
อืม ค่ะอา
ส่วนคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องและได้รับเชื้อนี้เข้าไปจะโดยวิธีใดก็ตามนะฮะก็จะทำให้เกิดก็เรียกเหมือนกับมันขึ้นสมอง
เชื้อขึ้นสมองอ๋อ
ใช่ฮะเพราะว่ามันมีโอกาสเพราะว่าเชื้อพวกนี้อยู่กับระบบประสาท
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ทำให้เกิดอาการที่ควบคุมยากเพราะอย่างที่บอกคือมันไม่มียารักษาคือเชื้อตัวนี้ควบคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยภูมิคุ้มกัน ถ้าเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันมันหายไปเนี่ยถ้าเกิดเชื้อตัวนี้จะอยากจะทำอะไรร่างกายก็ทำได้หมด เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าถ้าคนที่เป็นผู้ป่วยอย่างพวกรักษาโรคมะเร็ง
อืม
เป็นพวกที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรสัมผัสหรือเข้าไปใกล้สิ่งที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นแมวที่ไม่รู้ประวัติ หรือกินเนื้อที่ไม่สุก
ค่ะ
เพราะว่าเนื้อโคกระบือแพะแกะเนี่ยสามารถที่จะรับโอซิสไปแล้วทำให้เกิดพยาธิอยู่ในกล้ามเนื้อได้
โอ้ ค่ะ
เพราะนั้นเวลาที่เรากินพวกเนื้อดิบกินอะไรก็ตามที่เหมือนซอยจุที่เราพูดกันเนี่ยเออมันก็จะมีโอกาสเกิด ทีนี้ถ้าในคนที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะแรง แต่ถ้าเป็นพวกเราที่ปกติเนี่ยกินเข้าไปก็ปกติเราก็ติดเชื้อปกติ
ค่ะ อืม อือฮึ
เออแต่ว่าเราก็ไม่มีอาการอะไรเพราะภูมิคุ้มกันเราเราสามารถจะควบคุมพวกนี้อยู่นะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่บางทีเราก็บอกยากว่าตัวไหนมีคนไหนมีเนี่ยเพราะเราไม่เคยมีใครไปหาหมอแล้วบอกช่วยตรวจท็อกโซให้ผมหน่อย
อืม
<laughs> ผมอยากรู้ผมติดแล้วเปล่า
ไม่ได้ระบุขนาดนั้น เออ
แต่ในเมืองนอกมีคนทำงานนะแต่เมื่อมีคนวิจัยนะเขาไปศึกษาตัวอย่างของพวกนักศึกษาเขาดูเลยว่าเชื้อตัวนี้เวลามันอยู่ในคนเนี่ยมันทำให้พฤติกรรมในคนเนี่ยเปลี่ยน
ค่ะ
หรืออยู่ในสัตว์อย่างเช่นหนูเนี่ยมันก็ทำให้พฤติกรรมในหนูเปลี่ยน
อืม
เขาบอกว่าพฤติกรรมในหนูเวลาที่ติดเชื้อท็อกโซมันจะทำให้หนูไม่กลัวแมว มันจะวิ่งไปหาแมวเพื่อให้แมวกินมันเพราะว่ามันรู้แมวเนี่ยเป็น host สุดท้ายของมัน
เออ
เออถึงบอกว่ามันมันก็เหลือเชื่อมันเหมือนในหนังกันนะเหมือนเอเลี่ยนมันก็เลยบอก
อะไร
<laughs> เข้าไปอยู่
เออแปลก
เหมือนมันเข้าไป control ระบบประสาทได้อะไรได้การวิจัยที่ต่างประเทศเขาบอกว่าเนี่ยมีคดี
ค่ะ
car accident ว่าในญี่ปุ่นก็บอกเนี่ยเจาะเลือดแล้วดูเนี่ยมีคนนี้ติดท็อกโซเยอะ คือคนที่เกิดมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะมีเชื้อท็อกโซอยู่ในร่างกายในอเมริกาก็มีเรื่องเวลาผู้ที่ไปเรียนทางด้านธุรกิจเนี่ยถ้ามีเชื้อพวกนี้เขาจะเรียนธุรกิจได้ดี
อืม ฮะ <chuckles>
เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอะไรก็ได้ซึ่งอันนี้เราก็อันนี้มันปลายเหตุแล้ว
อ๋อ เออแปลกอะ
เพราะว่ามันเป็นเชื้อที่ถึงบอกว่าเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อที่ระบาดทั่วโลกเพราะฉะนั้นคนก็มีการศึกษาเชื้อนี้ในแง่มุมต่างๆนะว่ามันเกิดผลกระทบอะไรบ้างจริงเราก็น่าศึกษานะพวกที่เมาแล้วขับมันเมาจริงหรือมันติดเชื้อเปล่า
อืม ค่ะ <chuckles>
เพราะอย่าเรือบ้านเรานี่กินพวกเนื้อดิบเยอะ
เออเดี๋ยวไม่ได้ไป อ๋อ
มันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วส่วนใหญ่
ไม่ได้อาจารย์ เดี๋ยวเขาอ้างหมด ติดเชื้อ อะไรอย่างงี้เออ
ต้องใส่เชื้อเข้าไปอยู่ในพรบ
<chuckles> ไม่ได้นะ
มีเชื้อที่ห้ามขับรถ
ห้ามขับรถ <chuckles> เออ
เป็นความเสี่ยง
แปลกดี มันก็มีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะอาจารย์แต่ว่าเออ
ใช่ฮะใช่ฮะเพราะเป็นเชื้อที่เขาบอกว่าเป็นเชื้อที่มันปรับตัวให้เข้ากับ host นี่ได้ดีมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่มียารักษา
เออ
ไม่มีวัคซีนวัคซีนเขานี้เขาพยายามทำอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถจะใช้ได้ แล้วก็มันเกิดขึ้นในสัตว์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด
อืม นั่นน่ะสิ
คือแมว
ค่ะ
แมวหรือสัตว์ตระกูลแมวเนี่ยเสือแมวพวกนี้ติดเชื้อพวกนี้แบบ pattern เดียวกันเลย เออมันเป็นเรื่องในที่เป็น
เออ
format ของสัตว์บางอย่าง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ อาจจะไม่ค่อยได้ยินในบ้านเราเท่าไร โรคนี้
คนคนไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าคนไปมุ่งอย่างอื่นเพราะอื่นมันตายมากกว่า
เออ มันเห็นชัดเจนมากกว่า
เห็นชัดเจนมากกว่าเพราะว่าอันนี้มันต้องตรวจหลายอย่างเพื่อจะหาไปถึงเชื้อให้ได้คือต้องมีการสอบสวนโรคจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันไปตายแบบ มันเห็น evidence เยอะกว่ามันบอกชัดเจนที่ตายอย่างนี้มากกว่า
อา ใช่ ๆ อันนี้ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
เออ
แต่ เอ๊ย แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเออแปลกดี
ใช่เพราะ มันอาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุหรือการเกิดอื่นๆอะไรที่ตามมาได้เยอะเพราะอย่าลืมว่าพฤติกรรมหลักของพวกคนไทยเนี่ยชอบกินของดิบ
อืม ค่ะ
เออเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราเราบอกเนี่ยที่ตั้งแต่เริ่มมีซอยจุมีอะไรที่กินกันแล้วเราก็เห็นภาพแล้วโอ้ ถ้ามันติดขึ้นมาในเรื่องใหญ่และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเราเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยเราไม่ค่อยแยกสัตว์เลี้ยงกับ
เออ
farm animal
อ๋อ ๆใช่ ๆ ก็อยู่ด้วยกัน
เราจะเห็นว่าแมวไปนอนอยู่ในกรงวัวในคอกวัวก็มี และแมวเวลามันขี้เนี่ยมันก็ต้องไปปนเปื้อนกับอาหารเพราะนั้นวัวหรือควายที่มันได้รับมันก็มีโอกาสได้รับแล้วมันก็ไปอยู่ตามกล้ามเนื้อซึ่งก็มีใครตรวจอีกว่าสัตว์พวกนี้มีท็อกโซไม่มีถูกไหมเพราะว่ามันไม่เป็นโรคในพรบไม่ได้เป็นโรคอะไรที่
เออ อืม อื อๆๆ ค่ะ
เอ่อให้คนให้ความสำคัญมากเท่าไหร่มันก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนอยู่ในเนื้อถ้าเรากินเนื้อแบบเนี่ยจิ้มจุ่มไม่สุกไม่ดิบอะไรพวกนี้
อา
มันก็ทำให้โอกาสมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เรากินไป
พวกเนื้อวัว เนื้ออะไรอย่างงี้ ก็จะเป็น Anthrax มากกว่า <chuckles>
<laughs>
น่ากลัวกว่า
ยังมีอีกหลายๆอันที่สัตว์เองเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรหรือไม่มีแต่ว่า มันทำให้เกิดมาอย่างพวกแคมเปโลแบคเตอร์หรือซัลโมเนลลาพวกนี้มันอาจจะปนเปื้อนอยู่ในพวกสัตว์เลี้ยง
อืม
สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้มีอาการแต่ว่าเวลาที่คนไปสัมผัสแล้วก็ไม่ระวังไม่ล้างมือไม่อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดพวกโรคท้องเสียโรคอะไรตามมาซึ่งมันก็เป็นเป็น pattern ของการปนเปื้อนเชื้อธรรมดาทั่วๆไปแต่ก็ให้รู้ว่าไอสัตว์ที่อยู่ในโดยรอบเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็มีความเสี่ยงของมันเพราะว่ามันก็มีเชื้อมีเชื้อที่แตกต่างจากในคน เพราะเชื้อบางอย่างเนี่ยอพอเราได้รับแล้วมันอาจจะแสดงอาการมากกว่าในสัตว์เพราะว่าสัตว์เองเขาเขาเป็นเหมือนเป็นหนึ่ง
อืม
เขาเรียก normal flora หรือเป็นเชื้อที่ พบได้ตามปกติแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการแต่เวลาที่มันไปอยู่ในเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน
อืม
host หรือพวกนี้ ทำให้เกิดอาการมากขึ้น
ก็น่ากังวลนะ เพราะพอ
ครับ
สัตว์มันไม่แสดงอาการปุ๊บ อ้าว ติดเชื้อมา เรา เจ็บไข้ได้ป่วยเอง เป็นโรคนั้นโรคนี้ หรือได้รับ รับเชื้อมาอะไร ก็ว่าไปมีผลกระทบ
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าอย่างสัตว์แสดงอาการนี้ก็
ถ้าสถานการณ์เนี่ยจะชัดส่วนใหญ่เพราะว่าเอาง่ายๆอย่างพยาธิเนี่ยเอาที่ง่ายสุดพยาธิปากขอเนี่ย
ก็ชัดเจนเออ ค่ะ
สุนัขเองเนี่ยเวลาติดพยาธิปากขอก็มีอาการท้องเสีย แล้วมันก็จะปล่อยพวกไข่พยาธิออกมา
อืม
แล้วพยาธิพวกนี้ก็จะอยู่ในตามพื้นตามพื้นดินอะไรพวกนี้ คนก็ไปติดก็ง่ายคือเดินไม่ใส่รองเท้าเดินปั๊บพยาธิชายเท้าก็เข้าละเอออย่างเด็กพวกนี้
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็ง่ายสุดเพราะว่ามันเป็นโรคจากสัตว์สู่คนเลยเพราะว่าคือสัตว์มีโรค
อา
แล้วก็ปล่อยโรคออกมาในสภาพแวดล้อมทำให้คนติดจากสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีไอ้พวกพยาธิพวกนี้หลายชนิดเหมือนกันทำให้เกิดโรคในคนตามมาได้ครับ
พยาธิ ค่ะ โอ้โฮ แล้วระบบเลี้ยงในบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะปล่อย
ใช่ปล่อย
<chuckles> อิสระ เออ
เออยิ่งถ้าไปอย่างพวกสวนสาธารณะเราเห็นนะมีหมาจรจัดก็เยอะนะครับพวกนี้ก็เป็นแหล่งที่อาจจะไปทำให้เกิดการปนเปื้อนของสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะสวนสาธารณะเนี่ย
ค่ะ อะ ฮะ อืม
มันควรจะต้อง เก็บพวกหมาจรจัดให้หมด เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นแหล่งทำให้เกิดการปนเปื้อนกับสวนสาธารณะได้
ค่ะ อืม
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะเขาก็วิ่งไปทั่วไปหมดอะวิ่งไปจนถึงที่นึงก็ถ่ายทีถ่ายนี่สักพักหนึ่งถ้าฝนตกช้าปั๊บมันก็มองไม่เห็นเลยไอ้ก้อนมันหายไปแล้ว
ค่ะ
หรือไม่ก็เราก็ถ่ายเหลวเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หาย
เออ
เพราะเวลาที่เราไปนั่งเล่นเราก็อยากจะสัมผัสหญ้าสัมผัสดินอะไรพวกนี้กลายเป็นอ่าเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีสวนสาธารณะนี่ก็อยากให้กทมเนี่ยกำจัดพวกสุนัขสัตว์อื่นๆที่ไม่มีเจ้าของอะไรพวกนี้ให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 ้ไม่มีเลยเพราะว่ามันจะได้ลดความเสี่ยงของคนที่เข้าไปใช้บริการ
เออ โอ้โฮ อืม ค่ะ
เพราะเราบอกไม่ได้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะใช้บริการแบบไหนบางคนเขาก็อยากสัมผัสกับดินกับพื้นก็พาลูกไปเดินก็อยากให้สัมผัสดินอะไรพวกนี้
อืม
เอ่อก็เป็นเรื่องดีแต่มันมันจะเกิดเป็นความเสี่ยงขึ้นมาถ้าเกิดยังมีตัวนี้อยู่โดยรอบนะครับ
ค่ะ ซึ่งเรา ม ม มันไม่ได้บอกว่า เขาเรียกอะไร เชื้อพวกนี้เราไม่ได้บอก
เราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าเรามองไม่ออกว่าตรงไหนมีไม่มีแล้วมันก็ตรวจยากนะครับเพราะว่าคือจะขุดดินไปตรวจทั้งสวนเลยก็บอกไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันปนเปื้อนมันไม่ได้อยู่ได้นานหรอกฮะเพียงแต่ว่าถ้าเรากำจัดไปเนี่ยทิ้งไว้สักไม่กี่วันมันแดดมันก็ฆ่าหมดได้
ไม่ได้เห็น ใช่ เออ อืม ค่ะ
แต่ปัญหาคือถ้ามันยังมีอยู่เรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆพวกนี้มันก็ไม่หมดนะครับ
อืม มันก็เป็นปกติด้วยนะคะ เวลาที่แบบตัวหนึ่งมาสร้างสัญลักษณ์ไว้ อีกตัวหนึ่งก็อ่าฉันก็จะมาจัด
ใช่อีกตัวหนึ่งก็จะมา
การ ทับที่
<laughs>
อะไรอย่างงี้กันไป
ครับ
ที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคพิษสุนัขบ้า
โดนกัดเนี่ยเราก็บางคนคิดว่าหมาดุก็กัด
อืม
สุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้มีอาการชัดเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนเราเห็นว่ามันอ้าปากค้างน้ำลายไหลอะไรเงี้ยเหมือนที่เขารูปมาให้ดูก็เห็นภาพก็บอกอันนี้บ้าเนี่ย
อา ค่ะ อา
เออแต่วันนี้มันมีอาการแบบมันไม่ได้เต็มรูปแบบ
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยมันอยู่คนละมันอาจจะไม่ได้เป็นเฟสสุดท้ายเฟสสุดท้ายคือหมายความว่าไอ้พวกมันจะเกิดขางไกแข็งที่มันกลืนน้ำไม่ได้นะฮะแล้วมันก็จะน้ำลายไหลตลอดอ้าปากตลอดแล้วก็ดุร้ายพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางตัวยังไม่ถึงอาการระดับนั้นแต่ว่ามันเริ่มมีสามารถจะปล่อยเชื้อมากับน้ำลายได้เวลาที่มันกัดเออแล้วยิ่งบางตัวที่มันดุอยู่แล้วเนี่ยคนก็ไม่คิดว่ามันเป็นบ้ามันคิดว่าเอ้ยเป็นหมาดุมันกัดทุกคนแหละ
อือๆ ๆ ค่ะ โอ้ ค่ะ หมาดุอืม อะฮะ
เออแต่ไอ้ดุตอนนั้นกับดุตอนมีเชื้อมันดุแล้วมันมีปล่อยเชื้อได้ด้วยนะครับคือเคสของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงมากนะครับก็ลดลงระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีเคสปรับปลายที่ยังเจออยู่นะครับเพราะนั้นก็ยังเป็นความเสี่ยงของคนไทยอยู่นะครับว่าเอ่อเราอาจจะฉีดวัคซีนเยอะในช่วงที่มีการโปรโมชั่นมีคนกระตุ้นให้ฉีดแต่พอหลังจากนั้นมาเสร็จเนี่ยคนถ้าไม่พูดถึงก็เลยก็จะลืมไปว่ายังมีโรคพิษสุนัขบ้าอยู่ในประเทศไทย
ต่างกัน อืม ค่ะ อา
แล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ยังมีการระบาดอยู่เป็นระยะระยะเพราะว่าเรายังมีสุนัขจรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็มันเป็นส่วนหนึ่งของของชุมชนบ้างเอ่อบางคนก็เลี้ยงแบบเลี้ยงให้ข้าวแต่ว่าไม่ดูแล
ค่ะอืม
เอ่อมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการแพร่กระจายตัวของพวกโรคนี้ได้ง่ายเวลาที่มันติดไปตัวเวลามันไปต่อสู้กันกัดกันไปมันก็อาจสามารถจะติดไปได้ถ้าเราเลี้ยงหมาแล้วเราปล่อยหมาออกไปอาจจะไปเจอไอ้ตัวนี้แล้วโดนกัดมา
อา
เราก็คิดว่าโดนกัดธรรมดาแต่ท้ายก็คือมันติดโรคพิษสุนัขบ้ามาแล้ว
อืม
เข้ามาอยู่ในบ้านอ่าทีนี้ก็กลายเป็นปัญหาว่าสมมติว่าเราฉีดวัคซีนไม่ไม่ประจำทุกปีภูมิคุ้มกันไม่พอมันก็
ค่ะ
เพื่อความจริงเวลาที่สุนัขสุนัขเราถูก สุนัขที่สงสัยว่าบ้ากัดเนี่ยมันต้องไปฉีดเพิ่มนะ
อ๋อ
บางทีต้องไปฉีดเซรั่มฉีดอะไรเพิ่มเพื่อทำให้มันสามารถจะต่อสู้กับไอ้พวกเชื้อโรคแรงๆได้เหมือนในคนแบบเดียวกัน เวลาที่เราเอ่อโดนสุนัขกัดแล้วสงสัยเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยต้องรีบฉีดเลย
อืม ค่ะ
แล้วต้องฉีดเซรั่มช่วยเพื่อลดความเสี่ยง เพราะว่าเวลาที่เชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามันเข้าสู่ระบบประสาทแล้วบางทีมันมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ มันมันถึงมีคนตายอยู่เรื่อยๆเพราะบางคนก็นึกไม่ถึงว่าเออฉีดโดนกัดไปตั้งนานแล้วหมอจะแสดงอาการ
อ้อ อืม
ซึ่งมาถึงตอนท้ายเสร็จก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อุ๊ย แต่ส่วนใหญ่เราก็จะปล่อย ๆ นะ ถ้าแบบเราเลี้ยงโดยทั่วไป ส่วนมากอะจะแบบอาก็ตามสภาพเลย
ใช่ครับ อืม
อยู่กับบ้านแล้วไปไหนก็ไหน
เออเพราะว่าถ้าถ้าบริเวณรอบรอบบ้านเรามีสุนัขจรจัดเยอะต้องระวังเพราะว่าสุนัขจรจัดเนี่ยเป็นสุนัขที่มีความเสี่ยงเนื่องจากเขาไม่ได้รับวัคซีนเลย เวลาที่เขาติดเชื้อติดอะไรเนี่ยเขาอาจจะแสดงอาการแล้วมันก็ทำให้แพร่กระจายตัวของพวกนี้มาสู่สุนัขบ้านได้
ค่ะ
อย่างช่วงกรณีที่เขาเป็นสัตว์เนี่ยมันก็จะไปรุม
อ๋อ
มีโซเชียล เอ่อ meeting กันตรงนั้นที่มันจะทำให้เกิดการแพร่ตัวของโรคได้ง่ายเพราะว่ามันแย่งตัวเมียอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วมันก็สุนัขเราก็อาจจะไปโดน
อืม
กัดมาในที่เราอาจจะยังไม่เห็นแผลก็ได้เพราะว่ากัดตรงไหนก็เหมือนกันว่ามันก็ได้ได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่
อา
เจ้าของอาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าสุนัขในประเทศไทยคุณจะฉีดปีอย่างน้อยสองครั้ง ครั้งเดียวไม่น่าพอ
สอง ครั้ง
เพราะว่าความเสี่ยงเราสูงคือถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้มีเคสระบาด
อืม
ทุกปีเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำปีละครั้งแต่ถ้าเกิด ถ้าเรายังมีเห็นข่าวว่ามีคน ต้องไปฉีดวัคซีนเพื่อว่าสุนัขเจอพิษสุนัขบ้าที่นี่ตัดหัวไปตรวจแล้วเจอ อันเนี้ยแนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องปีละสองครั้งเพื่อกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราป้องกันคนในบ้าน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าก็ไม่ได้แพงนะครับเข็มห้าสิบบาทถ้าไปฉีดตามหน่วยก็อาจจะถูกกว่า ฉีดสองสามครั้งก็ฉีดไปได้เลยครับเพราะว่ามันอย่าไปเสียดายเงินเลยเพราะว่ามันเป็นชีวิตอันนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะใช้วิธีป้องกันมากกว่าให้เขาให้เขารู้สึกคนไทยมีความปลอดภัยโดยทั่วกันครับ
อาจารย์ แล้วนี่คือบางคนจะเข้าใจว่าต้องโดนกัด แต่จริง ๆ แค่โดนข่วนนิดหนึ่ง หรือแบบเป็นรอยก็เป็นได้เออ
ใช่ฮะถ้าโดนน้ำลายเนี่ยเพราะเชื้อออกมากับน้ำลายนะครับในระยะที่เขาแสดงอาการเต็มตัวเนี่ยเชื้ออยู่กับน้ำลายเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเลียกัดหรือก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะแพร่กระจายตัวของเชื้อได้
ค่ะ อืม ค่ะอา
นะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องความเสี่ยงแหละเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะโดนอย่างไหนไม่ว่าจะเลีย เอ่อหรือจะกัดอีกอันหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือเรื่องแมว
อา
แมวก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับแล้วแมวเนี่ยอาการดูยากมาก
ค่ะ ยากกว่าสุนัขเออ
เออยากมากเพราะมันไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกับสุนัข เพราะนั้นมันจะมีอาการที่อาจจะน้อยกว่าจนคนคิดว่าไม่ใช่
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแมวปล่อยก็ถึงบอกว่าถ้าเป็นแมวปล่อยก็ได้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกอย่าง
เขาจะอาการยังไงคะ พอจะแบบ
คืออาการมันหลากหลายมากเลยเพราะนั้นมันมันถึงบอกให้ชัดเจนว่าอันนี้เป็นแมวที่
โดนเชื้อมาเออ
เออเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็แสดงอาการเพราะมันจะระยะสุดท้ายจริงๆอ่ะที่จะตายถึงจะมีอาการคล้ายๆกับสุนัข
โอ
เออแต่ถ้าอาการช่วง
้
ไอ้ช่วงวีคก่อนหน้านี้จะยากมากที่จะที่จะบอก เพราะว่าการตรวจ ที่ดีที่สุดก็คือตัดหัวไปตรวจ
อือ
เออมันก็ต้องรอให้มันตายก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตัวที่รอให้มันตายก่อนเนี่ยไอ้คนรอบข้างอาจจะโดนหมดแล้วก็ได้
อืม ไม่รู้อะ อา
เขาเนี่ยต้องฉีดกันเป็น ทั้งกลุ่มเลยคนที่อยู่โดยรอบคนที่สัมผัสคนที่ดูแลเพราะอย่าลืมว่าคนเลี้ยงก็อาจจะคนให้ข้าวเผลอปั๊บมันเลียเผลอว่ามันตบเอ่อกัดอะไรเงี้ยมันมันมีเพราะคนไม่คิดว่าเพราะแมวตัวเองคิดว่าเออโอเค
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะจะเฝ้าระวังและป้องกันได้
โอ้โฮ ก็ต้องระวัง คือ อะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด
ใช่ครับใช่ครับมีโอกาสเป็นได้หมด
จะต้อง แล้ว ไม่เฉพาะหน้าร้อนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เป็นทุกฤดูกาล
ใช่เป็นทุกฤดูกาลครับ
เออ เพราะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแบบอะ
ครับ
หน้าร้อนปุ๊บ
เออ
อะ ระวัง
เออ
เออเป็นได้ทุกฤดู
ครับเป็นเป็นได้ทุกฤดูกาลครับแล้วก็เรายังมีสถิติการเกิดโรคอยู่เพราะนั้นเนี่ย
อืม
ขอให้ให้นึกตลอดเวลาว่าความเสี่ยงอันดับแรกของสุนัขและแมวก็คือโรคพิษสุนัขบ้า
อืม
เพราะนั้นควรจะพาไปฉีดนะครับ
ค่ะ อือฮึ
โดยเฉพาะสุนัขเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นสุนัขที่เปิดเขาเข้าเข้าออกได้วันนี้อาจจะต้องฉีดทีหน่อย นะครับถ้าเป็นสุนัขขังอยู่ในบ้านก็อย่างน้อยขังในบ้านก็ยังแนะนำว่าปีละสองครั้งนะฮะ
ค่ะ อืม
เพื่อลดความเสี่ยง
เพราะนั้นก็ถ้าจะป้องกันลดความเสี่ยงลง
ครับ
ป้องกันยังไงได้บ้าง
ครับก็อันดับหนึ่งในสัตว์ที่เราไม่รู้ประวัติไม่รู้ background เขาเนี่ยไม่ควรสัมผัสนะครับไม่ว่าจะด้วย
ค่ะ
จิตเป็นกุศลอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูบคลำเขาเล่นหรือให้อาหารอะไรพวกนี้นะครับให้อาหารได้แต่ว่าไม่สัมผัสห่างๆได้นะครับ อันที่สองก็คือคอยดูแลเรื่องพาหะต่างๆที่มีโอกาส นะครับอย่างเช่นวิธีการเลี้ยงเราเลี้ยงเปิดเลี้ยงปิดอะไรพวกนี้ถ้าแนะนำก็คือให้เป็นปิดให้หมดนะครับให้อยู่ในการดูแลมีรั้วรอบขอบชิดให้สัตว์เลี้ยงหลายอยู่ภายในบ้านนะครับก็จะลดความเสี่ยง อันอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีสุนัขที่มีเจ้าของมานอนอยู่ใกล้ๆหน้าบ้านเรานะครับเพราะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าปล่อยให้สุนัขไปเล่นกันหรือเราเองไปพยายามไปเลี้ยงดูคือยิ่งให้ข้าวมันเยอะมันก็มาเฝ้าอยู่หน้าบ้านเราไม่ไปไหนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
มีขอบเขตนะครับเพราะว่าเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญเพราะเวลาที่มันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องคำนึงไว้ว่าสุนัขที่เราไม่ได้เลี้ยงไม่รู้จักไม่ควรสัมผัสหรือไม่ควรให้ความใกล้ชิดโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องต้องพยายามสอนเขาดีๆว่าไม่ควรไปเล่นกับสัตว์ต่างๆเหล่านี้ที่เราไม่รู้ หัวนอนปลายเท้ามาก่อนนะครับเพราะมันเป็นความเสี่ยงอย่างอย่างร้ายแรงเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม อ่า ก็เป็นข้อแนะนำนะคะเป็นการป้องกันดีกว่าเกิดแล้วค่อยมาป้องกันทีหลัง
ครับ
มัน มันเกิดไปแล้วนะคะแล้วมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงหรือตัวเราด้วยนะคะ มันก็ไม่
ครับ
ไม่ดีทั้งสองอย่าง เอาเป็นว่า อ่ะ อาจารย์ได้แนะนำให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สถาพรค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ฟังพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอทาง Thai PBS Podcast ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
This is Thai P B S Podcast.
เพราะอะไรคนสูงวัยต้องฉีดวัคซีนบางชนิดเรื่องอะไรที่ควรปฏิบัติก่อนหรือหลังฉีดวัคซีนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรสำเภาทองจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาเล่าให้ฟังครับ
คือจริงๆวัคซีนมันก็เป็นสารชนิดหนึ่งเนาะที่ผ่านการพิสูจน์ทดลองทางห้องปฏิบัติการมาจนมั่นใจแล้วแหละเมื่อผู้ที่ได้รับไปเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราสร้างภูมิคุ้มกัน
อา
ต่อเชื้อโรคนะคะหรือว่าโรคนั้นๆขึ้นมาเฉพาะเจาะจงนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่วัคซีนหนึ่งอย่างแล้วป้องกันได้ทุกโรคไม่ได้นะคะและเมื่อร่างกายได้รับไปอ่ะมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยถูกกระตุ้น
ค่ะ
ให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นดังนั้นวัคซีนจึงไม่ได้เป็นสารที่ทำให้เกิดอันตรายนะทำให้เราได้กระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆเราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบกว่าที่จะได้วัคซีนมาเนี่ยมันมีการทดลองมาเป็นระยะระยะเลยนะคะกว่ากว่าที่จะได้วัคซีนสักชนิดหนึ่งซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพนะคะในการกระตุ้นร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดโรคนั้นเราจะไม่ติดเชื้อนั้นมันอาจจะติดได้แต่ร่างกายเนี่ยจะไม่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงเพราะเรามีภูมิต้านทาน
ค่ะ อือฮึ อืม
ดังนั้นถ้าบอกเราแข็งแรงดีแล้วเรายอมเสี่ยงที่จะติดโรคนั้นคำว่าแข็งแรงแต่ไม่ได้หมายความว่าเรามีภูมิต้านทานต่อโรคนั้นนะคะเราอาจจะแข็งแรงเราอาจจะสร้างภูมิต้านทานได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่เคยผ่านการกระตุ้นนะคะด้วยวัคซีนมาก่อนเนี่ยเราก็อาจจะถูกโจมตีอย่างหนักโดยเฉพาะไวรัสใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเราก็ทราบว่าแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยระบบการทำงานของร่างกายไม่ว่าจะเป็นปอดหัวใจตับไตต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
ล้าลงเสื่อมสมรรถภาพลงบ้างแล้วอะนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นถึงแม้ว่าเราจะบอกโอ้เราก็ยังทำนู่นทำนี่ได้แต่เมื่อเราถูกไวรัสหรือแบคทีเรียต่างๆของโรคพวกนี้โจมตีขึ้นมาเนี่ย
อื ม
การทำงานของระบบอวัยวะต่างๆเนี่ยก็อาจจะรับไม่ไหวเหมือนกันอยากจะเน้นเลยนะคะว่าวัยเก๋านะคะไม่ว่าเก๋าขนาดไหนก็
อืม ค่ะ
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เถอะค่ะ
ค่ะ
รับรองได้ว่าเอ่อถ้าท่านจะติดไข้หวัดใหญ่จริงๆเนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรง ทีนี้การปฏิบัติว่าเออถ้าเราจะไปฉีดวัคซีนเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ
อือฮึ
อันดับแรกเลยเราต้องทราบก่อนว่าการที่เราจะไปรับวัคซีนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเป็นชุดสิทธิประโยชน์นะคะ มีอะไรอยู่แล้วเราก็ไปตามนั้นก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปผุ่มผันเสียเงินนะคะ บางทีมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก่อนจะไปฉีดจริงๆเนี่ยควรจะพักผ่อนให้พอ ทานอาหารได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญถ้าเราไม่สบาย อาจจะต้องไปบอกหมอนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะฉีดวัคซีนในช่วงนั้น เพราะว่ามันอาจจะทำให้ร่างกายที่อ่อนแออยู่วัคซีนเข้าไปอาจจะกลายเป็นป่วยมากขึ้นนะคะแล้วอาจจะไม่ได้สร้างภูมิต้านทานที่ดีก็ได้
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนัก ควรจะต้องเอ่ออยู่ในสภาพที่พักผ่อน ตอนนี้เราละเลยกันมากค่ะ ฉีดวัคซีนเสร็จกลับบ้านเลย ใช่คุณหมอบอกกลับบ้านได้ แต่เราควรจะนั่งดูอาการอยู่ในมือของคุณหมอสักสิบห้านาทีก่อนค่อยเดินทางนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อ๋อ
This is Thai พี บี เอส Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud